ทักทายยามเช้าครับ เช้าวันนี้ก็พามาดูลอบกบที่ดักไว้นะครับ ใช้เหยื่อปลาสับกับปูสดนะครับ ครับ มาดูหลังแรกกันเลยนะครับ น่าจะมีแต้มแน่นอนครับ แถวนี้กบเยอะใช้ได้อยู่ เอาฟุบอ่า อ่า สวยใช้ได้เลยครับผม ไซส์ big ครับ ไซส์ big <laughs> ประเดิมหลังแรกก็ big เลยนะครับ <laughs> สวยครับสวย มา อ้าว อ้าว อะไร อะไร อุ้ย ลอบหายครับผม อุ้ย ยังไงเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยว รอบ รอบหายหรือว่าลืมใส่เนี่ย เดี๋ยวลองเช็ครอบดูก่อนนะครับ เอ่อ ยังไม่ค่อยสว่างดีนะครับ มันอาจจะดูมัวๆไปหน่อย อ่า หลังนี้เป็นไงบ้าง อืม ปากทางเข้าก็มีรอยกบอยู่นะครับ ปุ๊บ อ่า อ่า หนึ่งแต้มสวยๆครับ ไซส์ big big <laughs> ไซส์สวยครับ ไม่ถึงกับ big หรอก สวยครับสวย หนึ่งแต้มครับ คนดักก็เยอะเหมือนกันนะครับ <laughs> ต่างคนต่างดัก คนนู้นไปคนนี้เข้า อุ้ย อะไร ทำไมมัน <coughs> หมุนอุยปุยอย่างเงี้ย โอ้ มองไม่เห็นทางเข้าเลย อะไรมาทำเนี่ย โอ้ ไม่มีอะไรเลยครับ มีคนมา เอ๊ะ ลอบมันขยับนะครับ ปกติมันต้องวางแบบนี้ อันนี้มันขยับ อะไรมาโดนเนาะ มาดูหลังต่อไปครับผม มีอะไรไหม มีอะไรมาไหม อืม ปากทางเข้าก็มีรอยกบมาอยู่นะครับนะ อู้ สองแต้มบิ๊กบิ๊กครับผม สองแต้มบิ๊กบิ๊ก <laughs> โอ้ สวยครับสวย ดักเนี่ยเป็นหมายข้างทางนะครับ ตรงนั้นเป็นถนน ถนนลาดยาง หลังนี้ ดักน้ำน้อยๆครับตรงนี้ มีตัวไหม โอ้ ไม่มีอะไรมาเลยครับ หลังต่อมาครับผม โอ้ ป่าก็เยอะนะครับ พลัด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 เลย หลังนี้มีอะไรไหม โอ้ รอยกบหรือรอยปูเนี่ย อ๋อ ไม่มีอะไรเลยครับ ตรงนี้ กบไม่มาเลยครับแถวนี้ เอาละครับตรงนี้ เอา ไหนอะ โอ้ย จำที่ผิดครับ โอ้ย นู่นตรงนู้น หลังนี้ โอ้โห ดักแบบรกๆ รกๆเลยนะครับผม โอ้ อ๋อ หนึ่งแต้ม โอ้ ไซส์สวยครับ ปิลี่เลย ไซส์สวยครับ อ่า ดูหลังต่อไป ตรงนี้ก็น้ำน้อยๆครับ ไม่รู้ว่ากบจะมาไหม โอ้โห คลุมไว้ซะอย่างมิดเลย อ่ะ มีอะไรไหมเนี่ย โอ้ ทำไมรอบมันเคลื่อนแบบเนี้ย โอ้ อะไรเนี่ย นี่ โอ้ สงสัยกบออกได้นะครับเนี่ย โอ้โห ดูรูสิ กบมันออกได้ครับผม แย่เลย รอบ <coughs> งาเปิดครับผม ครับผมมาดูหลังต่อไป อ่า หลังนี้มีอะไรไหม ส่งเงียบเงียบ อ่า มีหนึ่งแต้มครับ ใส่ ใส่เล็ก อ่า หลังนี้หลังสุดท้ายครับผม เดี๋ยวจะต้องมาซ้ำเรื่อยๆนะครับ น้ำยังมีเยอะอยู่ หลังสุดท้ายเป็นไงบ้าง โอ้ยโอ้ยกี่แต้มครับเนี่ย โอ้โหดูดูดูโอ้โหรุมเข้าเลยเฮ้ย โอ้กี่แต้มเนี่ย เดี๋ยวนะ สามครับโอ้ สามหรือสี่เนี่ย สี่ครับ สแง่เลยครับ แต่กบ ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ ไซส์เล็กๆ ก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะครับพอ พอได้อยู่ ก็โอเคนะครับ ก็หาดักได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่า โอ้กบปีนี้นี่เยอะมากเลย กบ ชุมฝนดีน้ำเยอะ แต่ สำคัญอยู่ตรงที่หาเหยื่อยากนี่แหละครับ เหยื่อ เหยื่อปลาหมอเป็นๆหรือเหยื่อปลาช่อนเล็กๆเนี่ยเอามาเป็นเหยื่อล่อ ต้องไปหาตรงน้ำคอนๆนะครับ คือไม่ค่อยมีเวลาได้ไปหาเหยื่อด้วยเนี่ย โอเคครับ